เดี๋ยวจะมารีวิวต้นทุเรียนครับ อันที่เฮาฉีดไตรโคเดอร์มากับใส่ยาวิเศษวันนั้นครับ แล้วก็ธาตุเหล็กเนาะ ธาตุเหล็ก แคลเซียมโบรอน แล้วก็มื้อนี้เฮาจะใส่แมกนีเซียมฟอสเฟตพร้อมครับ เอ้ย แมกนีเซียมไนเตรตครับ บำรุงใบบำรุงต้นครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับ จะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งกันเลยครับนี่ อันนี้คือต้นที่ว่าวันนั้นเป็นใบที่ว่าผมว่าเป็นขาดธาตุเหล็กกับแมกนีเซียมเนาะครับเนาะ แต่ว่าแมกนีเซียมผมยังบ่ได้ใส่เทื่อ แล้วผมก็ใส่ไตรโคเดอร์มาครับวันนั้น นี่ครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้แตกยอดแล้วครับ ยาวประมาณนี้ละครับ นี่ประมาณนี้ละครับ ยอดใหม่นี่ครับ นี่เบิ่งโลดครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งามบ่ครับ แต่ว่าใบที่ขาดธาตุเหล็กธาตุแมกนีเซียมนี่ก็ยังคงที่เด้อครับ แต่ว่าใบใหม่จะเขียวขึ้นครับ แต่ว่าวันนี้จะใส่แมกนีเซียมไนเตรตครับนี่ ครับ นี่เบิ่ง เป็นจั่งใดก็ติชมมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะครับนะ อันนี้กำลังแตกยอดอ่อนเต็มเลยครับ นี่ พี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่ นี่ครับ บ่ได้เว้าเล่นครับนี่ นี่ อันนี้เป็นใบร่วงที่เป็นโรคราว่าหั่นครับ ใบร่วงขาดอันนั้นนะครับ ขาดธาตุเหล็กครับ ใบร่วงเหลืองแห้งกรอบครับนี่ จับแล้วร่วงเลยครับ เฮาก็ใส่ไตรโคเดอร์มาครับวันนั้น ใส่ไตรโคเดอร์มา ใส่ธาตุเหล็ก ไตรโคเดอร์มาวันแรกเฮาเอามาราดครับ ราดไตรโคเดอร์มา ใส่ผสมน้ำแล้วก็ราดเลย ราดให้ทั่วต้นทั่วใบครับ ทั่วลำต้น ทั่วดินนะครับ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาหยังนะ เอาธาตุเหล็ก ไตรโคเดอร์มา แคลเซียมโบรอนครับ มื้อนั้นเนาะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ครับ มาผสมกัน ฉีด น้ำส้มควันไม้ก็เอามาแก้แมลงนะครับเนาะ แก้แมลง ธาตุเหล็กก็มาทำให้บำรุงใบครับ ที่เป็นโรคครับ ไตรโคเดอร์มาก็มาฆ่าเชื้อราครับ วันนั้นเนาะครับ นี่ผลออกมาเป็นจั่งซี้ละครับ จากวันนั้นใบร่วงครับ รากกำลังจะเน่าครับ วันนี้ พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ เป็นจั่งใดพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะ ส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้วันนั้นใบร่วงหมดเลยครับนี่ ครับ ราดไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวครับ บ่ได้ฉีดหยังเลยครับ นอกจากธาตุเหล็กครับ วันนั้นฉีดธาตุเหล็กกับแคลเซียมโบรอนนะครับ แตกยอดอ่อนแล้วครับ นี่ อันนี้ใบเริ่มแข็งครับ แต่ตัวนี้เป็นใบอ่อนครับ นี่พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ หญ้าก็ยาวไวแท้ๆ พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งต้นนี้นี่ครับ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ข้างล่างเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะได้ฉีดยาทำโคนอยู่ครับนี่ ครับ เร่งโคนให้ใหญ่ นี่ครับ นี่ใบ โอ้ย แมลงเข้าครับ นี่จะได้ฉีดยาครับ เพื่อไล่แมลงครับ นี่ แมลงกินยอดครับ นี่เบิ่งยอดครับ พี้เด้อครับ ยอด ยอดอ่อนเนาะ ว่าผมบ่ได้มาหลายมื้อครับ หญ้าตัดไว้ก็ฮกอีกแล้วครับพี่น้อง สิได้ตัดอีกแล้วครับ ตัดบ่แล้วจักเทื่อหญ้านี่ครับ ทีมงานก็แบ่งงานกันเฮ็ดพอบ่ทันแล้วครับบัดนี้ ครับ เป็นใดก็ติชมแหน่เด้อพี่น้อง ไผว่างามก็ ไผว่าบ่งามก็ว่ามาครับ พุ้นละ แต่ว่าผมก็คิดว่าผมงามแล้วล่ะครับ แต่ว่าต้นนี้นี่ ผมคิดว่ายังบ่สมบูรณ์ครับ เนาะ แต่ว่าก็อยู่ในระดับหนึ่งครับที่ใช้ได้เนาะ ก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้อง อันผู้ใดสิปลูกทุเรียน ก็ฟ้าวปลูกเด้อครับ หน้านี้เป็นหน้าฝน ก็ฟ้าวปลูกให้มันแล้วครับ ช่วงนี้ ต้นทุเรียนจะได้เจริญเติบโตเนาะ รากมันจะได้วิ่ง ยอดมันจะได้แตกครับ ก็ผู้ใดสิปลูกก็เตรียมดินเตรียมหยังไว้เด้อครับ เตรียมดินทำโคนครับ ใส่ปูนขาวครับ หว่านปูนขาว หว่านปูนขาวฆ่าเชื้อครับ แล้วก็ใส่โฟลาดานครับนี่ ใส่โฟลาดานเนาะ โรยให้รอบเลยครับนี่ ที่เราจะเฮ็ดโคนไว้ครับ สูงๆ ขึ้นมาแด่ครับ แล้วเราก็จักไว้สัก 2-3 อาทิตย์ก็ได้ครับ บ่ต้องรอฮอด 5-6 เดือนนะครับ แล้วเราก็มาตั้งขุดหลุมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตั้งให้ปลูกให้ถูกทิศถูกทางครับ เนาะ พอเราปลูกที่ถูกทิศถูกทาง แล้วก็ตั้งต้นไว้ ปลูกหันไปทางทิศตะวันออกครับ ใบเนาะ ครับ ก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกก็ปลูกหน้านี้แหละครับ ตอนนี้แหละครับ ฤดูฝน ฟ้าวปลูกให้แล้วครับ จะปลูกจักต้นก็ได้เนาะ แต่ถ้าเลยหน้านี้ไปปลูกก็อยากตายแด่ครับ หน้าร้อนนี่ตายดีครับ กับหน้าหนาว หน้าหนาวจะเป็นใบร่วงครับ แต่ว่าเราปลูกเราก็ต้องคุมโรคราไว้ครับ ฉีดยาโรครา บ่ฉีดโรคราก็ไตรโคเดอร์มาครับ ดีที่สุดนะครับ แนะนำจากที่ผมเคยใช้เนาะ